มากเตี๋ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าบูลลี่กัน
แอบทางอีมากบ่
อย่าบูลลี่กันอย่าบูลลี่กัน
ไปอีกิมไงก็นักร้องไฟ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าบูลลี่อย่าบูลลี่
พอผ่านแล้ว
เฮ้ยอย่าบูลลี่เพื่อนอย่าบูลลี่เพื่อน
ยิ่งให้เมื่อเธอ
แต่ละคนคือ
อ๋อ อ๋ออีไม้โพดอัน คนลูกนี่คือเล่นออกข้างเล่นกลับไปกลับมา
แต่ละทีมแต่ละทีมขิงกันสุด
ให้คนมาทีหลังก็ต้องเศร้าต่อไป แต่ว่าใจไม่ไหว
แม่
เอออีมาอีมาอีมา
ทำไมนักร้องเขาใช้อันนั้นด้วย
ใกล้กับเธอ
คือไก่
เขาเรียกอะไรเสียง
ตายไปแล้วนะ
เอามันสะดุด
เสียงอะไรนะ
ทำไมมันสะดุด
รักนี้ไม่ได้
โอ้ยเกี่ยวอีมาเก่งกว่านักร้อง
บอกเธอ
แพ้นะนี่ประกวดอ่ะ
ทำไมมันสะดุดอ่ะ เน็ตมันไม่ดีเหรอ
ลงรักเธออีกจะขอแอบมองทุกวันเป็นน้องชอบแฟนเธอบ้า
จังหวะแรง
เนี่ยประกวดแล้วนะลูกนี่
งรู้ตัวเธอน่ารัก
เอาผู้ประไทยนักแสดงแน่ท่านนักร้อง
คนลุกอีมากบ่
อย่าบูลลี่กันอย่าบูลลี่กันอย่าบูลลี่กันใครก็ไล่ใจกันตัว
นะอันนี้บางคนว่าคนลูกสมิธ
แม่ทำไมล่ะ โอ้ย
แม่อีหยังนี่แนวคุ้มหนานผักยากูกะงามกว่านี้
ก็แล้วแต่นะ นี่
เตียปลูกสีหอมตั้งไหน
นี่ นี่ มันมาที่หนึ่ง
แต่ยังไงก็เหลือของฉัน ชุดก็เอาคือกินไม่ยาแพ้ว
น้ำหอมฉัน
ชุดไม่ยาแพ้ว
บอกน้ำหอมไม่
บอมาได้ว่าว่ากินสุด
ยืมยืมยืม
โอ้ยืมพ่อ
ยืมยืม
ตลอดเลย เสียลมณ์ว่ะ โอ้ย แอบชอบอีนี่โอ้ย
โอ้ยเน็ตมันพอดีเลย